เอาหัวปักแล้วส่งกันเร่งเลย
มา
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ค่อยๆหย่อนครับค่อยๆหย่อน
เน้นตานักแข่ง ลูกตา
หัวจิ้มแล้วเปิดเลย
หัวจิ้มแล้วเปิดกันเร่งเลยครับ
เอาลงมาใครลงมา
เหลืองใครวะ
เฮ้ยไปช่วยเต็มหน่อย
เต็มเบอร์ เอ็นวิ่งไปเลยเอ็น เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว